สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน ว้าย เขามาแล้ว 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 เขาเร็ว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  กลับบ้าน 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 ป้าทีเถอะ มันมาแล้ว มันมาแล้ว มาแล้ว เร็วเร็ว โอ้โห มืดตึบ มืดตึบ ปาด วันนี้เราไม่รอด วันนี้เราบ่รอด เราบ่รอด เร็ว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  ไอ้ปิดปากท่อเพื่อน เออ ปาด ลุงต้องผ้าใบคลุมบ้านบ่ลุง ผ้าใบคลุมบ้าน สัตว์บ่
ของทั้งนี้เต็มๆ
แมน เอาผ้าใบอยู่ใส่หมด ฝนมันจะมาเต็มเต็ม โอ้ย ฝนมาเร็ว กบก็ร้อง น้ำก็เต็มทุ่ง
เดี๋ยวพูดเป็นระยะแต่มันมา
เออ ทำไมวันนี้น้ำเยอะแค่น่ะ ฮะ เต็มมอบก๊อบแล้ว เออ เฮ้อ น้ำเต็มมอกก๊อกแล้ว FC เนี่ย โอ้โห บ่ต้องร้อง บ่ต้องร้อง เดี๋ยวแม่เก็บหมา หมาทีหลัง เดี๋ยวเก็บของก่อน เก็บของเอากระสาดกันบ้านก่อน คือวันนี้ไม่น่ารอด บ่น่ารอด บ่น่ารอด เขาปล่อยน้ำออกมาไง ฝนมันจะตกเนาะลุงเนาะ เอาผ้าใบข้างนอกบ้าลุง หนูจะไปเอาให้ ผ้าใบอยู่ข้างนอกมีสีฟ้า เอาของเก่าดิ อ๋อ มันมาเร็ว เต้น ย่าแต่เต้นเนี่ยแหละ จะรอดปะ ไปพี่โคกไปดูพ่อดิ ไปเร็ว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  ไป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  แม่ปล่อย แม่ปล่อย ไปเลยนะ ไปเดี๋ยวเดี๋ยวไป ไปดูพ่อ ไปรถ ไปรถ โอ้โห อย่าได้ปล่อย ไปรถ ไปไหนก็ไปรถ ไปแล้ว ตามอ้ายไป เร็วๆ เด้อ ทำธุระเร็วๆ เด้อ ฝนตกเด้อ ป๊าด น้ำน่าเล่นขนาด เอาลืมกุญแจรถมา โอ้ โคกโคกไม่สนใจน้ำเลยเหรอ ไอเด็กมหัศจรรย์ เอากุญแจรถลงมาบ่ มาเร็วๆฝนตกเร็วๆ มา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  มาเร็ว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  ไปเลยไปรถเดี๋ยวหนูดูเองปวดท้องแล้วมั้ง มาแล้ว <laughs> ญาติว่ากล้าอยู่คนเดียว <laughs> ญาติเอาพ่อถอยรถถอยรถถอยรถเดี๋ยวลุงออกมาได้ถอยรถถอยรถ ญาติมาเร็ว ฮะ
ฝนมาแล้วนะ
ถอยรถก่อน มันยังเขายังมาตกดอกลุงเขากั้นไอ้นั้นให้อยู่ โอ้โห น้ำบ้านหนูเต็มตลิ่งสงสัยเขารู้ว่าฝนจะตกเขาปล่อยน้ำมาพี่คอกพี่คอก พ่อถอยรถเด้อ โอ้ยไปวิ่งเล่นเนาะขอได้วิ่งสักหน่อยนึง ไปหาที่อื้อ FC หาที่อื้อ ไปถอยรถถอยรถถอยรถเดี๋ยวออกกันมาได้ FC ลุงมาถอยรถถอยรถ อ๋อลุงออกได้อยู่ ไปไปไปโอ้โห วันนี้เราจะไม่รอดนะ FC เราจะบ่รอดนะขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเด้อนะคะ FC เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อสวัสดีครับ ในที่สุด เราก็หนีฝนไม่ทันนะคะ FC ตกแล้วหลังที่ไม่ตกมาเป็นอาทิตย์ แต่บ้านเราก็บ่เปียก ตรงนี้ก็แห้งนะคะ FC แห้งทุกที่อ่ะฝนมันจะสาดมาตรงเนี้ย นะคะพอมีหลังคาแล้วบ่เปียก นะครับ ตรงนี้ก็บ่เปียกเด็กก็อยู่นั่น บ่เปียก ข้างหน้าลุงก็เอานี่ใส่ให้ นี่ ลุงก็กำลังดูให้อยู่ว่ามันรั่วตรงไหนได้ซีเด้อ นะคะ พี่ โอ้ตกแรงโคตร ทั้งฝนทั้งลม ว่าเป็นอย่างแล้ว โอ้ยแรงโคตรแรงโคตรแรงแรงมากๆ โอ้ยบักโคบักแตงโมตกหลายเอาตกเข้าไป นี่ในที่สุดเราก็เจอพายุฝนแล้วเด้อ FC เด้อนะคะ น้ำก็เต็มบ่อ น้ำก็ล้นนู่นเด้อ ตกหลายตกหลายตกหลาย ตกแล้วตกแล้ว